เนื้อคู่ชัดๆเนื้อคู่ชัดๆ
คลิปนี้พาไปส่องบรรยากาศเดินพรมดำแบบเนื้อคู่ของสองหนุ่มสุดฮอตเก่งและน้ำปิง
หนึ่งในทีมนักแสดงจากซีรีส์มหาลัยคลั่ง Zomvivor จากค่ายดูมันดิค่ะ ที่ล่าสุดในวันที่ 30 ตุลาคมก็ได้มีงานเปิดตัวพร้อมเดินพรมดำ
กับซีรีส์
Zomvivor คลิปนี้ไปส่องภาพบรรยากาศเก่งน้ำปิงในงานกันค่ะ
สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรครับ รับบทเป็นฉีครับ
สวัสดีครับ เก่งหฤษฎ์ครับ รับบทเป็นพัดครับ
ด้วยแต่วันนี้อาจจะติดภารกิจนะไม่ได้มา
ใช่ ครับ
งั้นคุณถือว่าเป็นตัวแทนกลุ่มแล้วกันคุณเน็ต
โอเคก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าแก๊งพาราจะมีแค่4คนนะครับผมแต่ว่าถ้า EP ต่อ
มีค่าเลยคุณซีครับเชิญครับ ผมจำได้ครับคำนี้ dialogue นี้ผมชอบมากให้คุณซีอยู่ได้ไหมครับคุณซีสักนิดนึงครับ คืนนะครับบน Netflix 190 ประเทศทั่วโลกครับจะได้รับชมพร้อมกันและสิ่งที่สำคัญมากๆเมื่อ on air แล้ว เมื่อมีให้กดคลิกเข้าไปดูแล้วอย่าลืมกด rate หนึ่งครั้งนะครับเป็นรูปนิ้วโป้งกด rate หนึ่งครั้งแล้วกด Love This อีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดันให้ติดอันดับของ Netflix ซีรีส์แนะนำนั่นเองเอาละครับตอนนี้ทุกคนอยู่กับเราบน
อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของในวงการบ้านเรา ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ Zomvivor แล้วก็ฝากกด rate double click
ใช่ครับ
นะครับ เพื่อเปิดการมองเห็น ผมเชื่อว่านอกจากซีรีส์ที่จะเห็นแล้วครับ ผมว่าสำคัญเลยคือนักแสดงทุกคนที่ก็ตั้งใจเล่นเรื่องนี้มากๆ แล้วก็รอให้ทุกคนมามองเห็น
พร้อมกับ แฟนๆทุกท่านที่อยู่ในฮอลล์ในวันนี้นะครับเราจะเก็บภาพบรรยากาศไปด้วยกัน ใช่ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเข้าร่วมเฟรมด้วยนะครับ วันนี้ประจำที่อยากรู้นะฮะวันนี้นะครับไหนฮะฝั่งซ้ายมือสุดของผมนะฮะ อยากรู้ความพร้อมสักหน่อยแล้วกันขอลองซาวเสียงสักหน่อยนะซ้ายสุดเลยนะซ้ายสุดซ้ายสุด พร้อมรับชม Zomvivor นะครับส่งเสียงมา ใช้ได้เสียงใจชื้นใจชื้นอยู่ด้วยกันครบนะครับวันนี้นะสนุกสนานด้วยกันครับเพราะว่าซีรีส์ Zomvivor มหาลัยคลั่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่นะครับในการทำซีรีส์ซอมบี้ของประเทศไทยเป็นเรื่องแรกเลย แล้วเราได้รับชมแบบไม่มีโฆษณากับ #Zomvivor Awakening Night นะครับแล้วก็ใส่ keyword ด้วยนะครับกับ Zomvivor X Netflix นั่นเองครับ เอาละฮะระหว่างนี้นะครับให้ทีมแสดงของเราได้นั่งประจำที่เพื่อรับชม EP 1ไปพร้อมๆกับทุกคนครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะสถานการณ์ที่เราทำการ briefing ก่อนเนี่ยเป็นเพราะว่าหลังจากจบ EP 1อาจจะเสียงดีแสดงว่าพร้อมจะเป็นคนที่รอดต่อไปสู่ EP หน้า สุดยอดตรงนี้บ้างฮะตรงนี้นะฮะนี่นะนะฮะนะส่งเสียงให้ดังนะฮะพร้อมจะดู Zomvivor แล้วหรือยังครับ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ